โอ้หอมคือปิดดีอยู่คือจัง แม่ว่าแม่ปิดดีอยู่เนาะคือเข้าได้ลูก หลับ อ๋อเหยียบสตรอเบอรี่แล้วเอลิน่า สวัสดีจ้าทุกคน พ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องเข้าป่าอีกจ้าพี่น้องแล้วก็พี่น้องว่าสาวแหล่เป็นหยังคือจังเว้าไทยผสมลาวคล้ายๆว่าเอ่อดัดจริตนี่คือว่าบาง เอฟ ซี บางท่านเนาะเพิ่นก็ฟังภาษาอีสานหรือว่าเพิ่นฟังภาษาอีสานบ่ค่อยเข้าใจเพิ่นก็เลยให้สาวแหล่เนี่ย เว้าไทยผสมลาวแหน่ก็ได้คันเว้าแต่ภาษาไทยคันว่าเจ้าของเว้าบ่แข็งจั่งซี้เพิ่นก็เลยว่าให้เว้าภาษาไทยปนอ่าอีสานนำเพิ่นค่อยสิเข้าใจสาวแหล่ก็เลยเฮ็ดตามคำ เอฟ ซี เนาะจ้ะบัดทีนี้ เอฟ ซี บ่อยากให้สาวแหล่เว้าไทยผสมลาวสาวแหล่ก็สิเฮ็ดตามคือกันจ้ะคือสิเว้าแต่แต่ภาษาอีสานเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าสาวแหล่ดัดจริตหรือว่าอิหยังดอกพี่น้องคือว่า เอฟ ซี ขอมาเนาะเพราะว่าสาวแหล่เฮ็ดช่อง Youtube เนี่ยก็อยากให้อ่า เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะบ่ว่าจะอยู่ภาคใดจังหวัดใดภาคไทยภาคอ่าเหนือกลางใต้จั่งซี้เข้าใจภาษาอีสานนำเข้าใจอ่ารายละเอียดในในวิดีโอนำว่าสาวแหล่ถ่ายทอดเกี่ยวกับอิหยังซี้เนาะว่าสาวแหล่เว้าเกี่ยวกับอิหยังจั่งซี้สาวแหล่ก็เลยเว้าไทยผสมลาว <laughs> สาวแหล่ต้องขอโทษหลายๆเด้อจ้ะต่อไปสาวแหล่ก็สิ เว้าแต่ภาษาอีสานล่ะไปคันเว้าไทยคลิปใดเว้าไทยก็สิเว้าแต่ไทยล่ะ เว้าบ่ถ่องเว้าบ่ชัดก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อจ้ะ เอา ไปพี่น้องเฮาเข้าป่ากันจ้ะ ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิย่างออกกำลังกาย แต่ว่าตอนนี้น้องอันเนี้ยหลับอยู่นะคะ สวัสดีค่ะไป
Papa, kom!
น้องอันเนี้ยหลับแล้วจ้ะก็เลยท่านได้เอาใส่รถยั่ว
Papa, kom!
สาหร่ายเลยย่างเล่นกับเอลินาก่อน เอลินาหันหน้ามานี่ดูสวัสดีค่ะ
นี่จ้า
ยกมือไหว้นำ
Papa, kom!
วิ่งออกกำลังกายนะคะ ถ้าได้พ่อเห็ดอยู่จ้ะพี่น้องสาแหล่พ่อเห็ดแหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าเห็ดหยัง น่าอย่าฟ้าวจับเด้อแม่บ่รู้ว่าเห็ดหยังเบิ่งเบิ่งโอ้ย เห็ดหยังบุพี่น้องบ่แม่นเห็ดเผิ่งขาลายไปย่างหาต่อ
ก็ไม่ได้กิน
ไปกินจั่งใดมันบ่แม่นเห็ดกินได้ <laughs> บอกแม่กินจั่งใด <laughs> นางบอกแม่ให้เก็บไปกินว่าซั่นเห็ดตายเบื่อสิให้แม่กินอยู่หวะฮะอืออันนั้นเห็ดตายเบื่อคือกันลูกกินบ่ได้ เอลิน่า มันจะล้มอย่าแล่นคล้ายๆว่าจะเจอเห็ดแล้วพี่น้องซะแล้วไปเบิ่งก่อนเห็ดหยังใช่ล่ะโอ้เห็ดผึ้งเขาไม่เอานะซะแล้วย่างไปเบิ่งเห็ดมันปูกันพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันปูปีกายนี่ขึ้นหม้องแถวนี้เนาะน้องอันเนสกินนมอิ่มแล้ว แล้วก็นั่งอยู่กับพ่อจ้ะพี่น้อง นั่งอยู่กับพ่อ มาลุ้นกันว่าวันนี้จะเจอเห็ดไหมอืมยังไม่เจอเลยนะคะ ปีกายนี่เห็ดมันปูเหลืองอยู่แถวนี้จ้ะพี่น้องมันเขาท่านได้ขึ้น พี่น้องสาวแหล่พ้อเห็ด ผึ้งขาลายแล้ว เจอเห็ดผึ้งขาลายแล้วนะคะ โอ้ยดอกบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะตั้งตรงโค้งอยู่ โอ้ โอ้ มองพี่น้อง เนื้อเขาแน่นมาก โอ้ เออ เนื้อเขาแน่นคักพี่น้องเจอแล้วดอกแรกแหกหมาน แล้วก็เจอเห็ดมันปูด้วยจ้ะ ดอกบ่ใหญ่ อืมเขากำลังขึ้นเนาะพี่น้องป่านี้ก็กำลังขึ้นนะคะ ป่าใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่คือป่าใหม่ที่มาหานะคะ ป่าที่สาวแหล่เบิ่งไว้ปีกายเนี่ยจ้ะพี่น้อง เขาเพิ่งจะขึ้นเอง โอ้อันนี้ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง ป่านี่นะ หลายจุดอยู่เด้อจ้ะพี่น้องที่เห็ดเห็ดที่เห็ดมันปู หลายนะ แต่ว่าเขาทันได้ขึ้นแหม สู่ป่าแรกที่สาวแหล่ไปเก็บบ่ได้เนาะ อืมเขาหัวแต่สิขึ้นดอกน้อยโพด โอ้ย คือบ่พ้อเป็นจุ่มเป็นกลุ่มใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้อง ที่สาวแหล่เก็บไปมื้อนั้นน่ะพี่น้อง เฮ็ดเมนูกิน จนเบิดเฮ็ดกินทุกคาบเอาโลด <laughs> คือบ่ค่อยหมานปานใดอะพี่น้อง เห็นไหม ป่านี่เขาหัวแต่สิขึ้นเนาะ ก็เลยบ่ค่อยหมานปานใด ก็เพิ่งจะขึ้น แต่หาหย่อมเก็บเอาทีละหม้องละดอก <laughs> สองดอก ก็ป่านี่เขาทันได้ ขึ้นหลายสาวแหล่ก็สิ หาอีกจักบึดหนึ่งก็สิกลับแล้วจ้ะพี่น้องก็จะกลับแล้วก็ สิพาพี่น้องไปเก็บหมากสตรอเบอรี่อยู่สวนเนาะเพราะว่า แดดเฉพาะมื้อนี้มื้ออื่น มื้อฮื้อฝนตกอีก เลยสิเก็บหมากสตรอเบอรี่แช่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะ ว่าสาวแหล่ยังหาจุดที่เคยเก็บปีกายนี่ เขาก็ยังไม่ขึ้นเลยก็ยังไม่เห็นเลย พาพี่น้องย่างหาอีกสักพักกันจ้ะ แดดเขาบ่บ่ค่อยส่องเข้ามาหลายปานใด เห็ดเขาก็เลย ยังไม่ขึ้นเยอะเนาะ โอ้เป็นแต่อยากหัวเนาะพี่น้อง <laughs> สาวแหล่เตรียมถุงบักใหญ่มา พ่อ หน่อยๆนึง ที่เจอเยอะก็มีแต่ยุงนะคะ ว่าสิบ่เว้าไทยผสมลาวอีกแล้ว เขาคือบ่ขึ้นเนาะ โอ้ยนี่พี่น้องพ่ออยู่พ่ออยู่ โอ้ย เจออยู่นะคะแต่ ดอกเขาไม่ใหญ่เนาะ บ่ใหญ่เก็บเอาโลด เดี๋ยวสิเสียเที่ยว โอ้อันนี้ดอกใหญ่อยู่นะคะ เขาอยู่ใต้หญ้าพี่น้อง เขาอยู่ใต้หญ้า แต่อยากหัวเจ้าของนะสาวแหล่เตรียมฮอดอันนี้มาได้อพุ่นน่ะ กะว่าสิเพื่อพ่อเห็ดหลายๆสิได้เอาใส่ติดหน้าเอิกแล้วก็เก็บแล้วก็ตัดขายพี่น้องเบิ่ง เอาไปเอามา เห็ดไม่ขึ้นเยอะ โอ้ยสะอ่อนขาเขา ตัดขาที่บ้าน เออดอกน้อยๆเขา โอ้ยยุง ย่างหาเบิ่งอีกกันจ้ะพี่น้อง หามีอีกเนาะ หาเทื่อคันดอกน้อยหลาย เราบ่เห็นเราย่างเหยียบก็มีเด้อจ้ะ หรือว่าบางเที่ยเขา ขึ้นมาแล้วใบไม้ปิดจั่งซี้ เตรียมถุงมาบักใหญ่ เขาหัวแต่สิโผล่ดินน่ะพี่น้อง สาวแหล่ก็สิกลับแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เขาขึ้นอยู่แต่ว่ามันดอกน้อยโพดแหม ดอกน้อยโพด อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์เราค่อยมาใหม่เนาะจ้ะ เดินออกป่ากัน ยุงเยอะ ยุงเยอะออกจากป่าแล้ว อืมลมแห้งพี่น้อง อันย่างดีๆมาแม่ถือให้มาน้ำมันสิเหี่ย น้าถืออันนี้ ถือกล้องไปใส่สตรอเบอรี่ แก้น้ำมา ย่างดีๆ
Den är jag
เออ ไปเบิ่งดูว่าเป็นนกกินสตรอเบอรี่เฮาเบิดแล้วบ่ ไปเก็บเห็ดก็บ่หมานจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็ คันแกง ก็อิ่มแรงอยู่ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนกคือเข้าได้เอลิน่า ไล่นกออกไล่นกออกโอ้ยเบิดแล้วสตรอเบอรี่ ไล่ออกลูกไล่ออก คือปิดดีอยู่คือจัง แม่ว่าแม่ปิดดีอยู่นกคือเข้าได้ลูก อีหลับ อ๋อเหยียบสตรอเบอรี่แล้วเอลิน่า เปิดเปิดเปิดอย่าจับอย่าจับ ไปแล้วนกไปแล้วลูก โอ้ยที่เปิดที่นกเข้าได้พี่น้องมึงพูดน่ะลมมันแห้งเนาะ นกกินเบิดเลยบ่ลูก โอ้ แต่แม่หาหน่วยใหญ่ให้ลูกมันหลายอยู่ แบ่งนกกินน้ำลูกอีหลากินครึ่งหนึงนกกินครึ่งหนึงวะเนาะ เหือจังได นั่นอยู่ข้างหลังนั่นหน่วยใหญ่น่ะ อยู่ข้างหลังน่ะนั่งลง อีหลาเหยียบสตรอเบอรี่แล้วน่ะ โอ้ หญ้า หญ้าหลายเป็นตาหน่ายพี่น้อง หญ้าเยอะมาก กินก็บ่ทันแล้วหมากสตรอเบอรี่พี่น้องขนาดปลูกน้อยๆเด้นี่ เสร็จละผู้ซอย เอลิน่ามาเก็บหมากสตรอเบอรี่ซอยแม่ ตอนแรกสาวแหล่ว่าสิเก็บไปแล้วก็เฮ็ดแยมเด้อจ้ะบัดทีนี้ เฮ็ดแยมก็บ่มีคนกินเนาะ บ่มีคนมัก พ่อน้องเอน่ะเราก็บ่มักกินแยมพู้นน่ะเก็บบ่ทัน เน่า พี่เนยเขาก็ไม่ชอบกินแยมพี่เนยก็บ่กินแยม แต่ว่าสาวแหล่สิเก็บแช่ช่องฟรีซไว้จ้ะพี่น้อง เก็บแช่ช่องฟรีซไว้เนาะ มื้อนั้นเอ่อ ลูกของวิดาพี่น้อง ลูกของวิดากับหลานเพิ่นเนาะ มาเก็บเอาอยู่แต่ว่าสาวแหล่บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะ แต่เขาสุกไวเนาะ หมากสตรอเบอรี่นี่สองมื้อเขาก็สุกแล้ว นี่บ่น่ะ เก็บบ่ทัน เน่า น้องให้บ่ มาซอยแม่เก็บไว้แล้วมันสิแล้วเร็วๆ นั่นเก็บเอาสองหน่วยน่ะ <laughs> เอลีน่า เก็บไปแล้วค่อยไปล้างแล้วก็ อันนี้กินบ่ทันนะจ้ะพี่น้อง เขาเลยเน่าเนาะ ที่สาวแหล่บ่ได้มาเบิ่ง คือว่าข้าไปเลาะหาเห็ดนะพี่น้อง นี่ใบโหระพาเด้อจ้ะ ปลูกไว้ในบ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขายังหนาวอยู่ฮะ อ๋อ คันชอบไปอีหมอลาลูก โนมามัสกัสลาเกมัดแล้วนางบอกว่าพอกินขนมนางนางเลย บอกแม่ให้พาไปซื้อใหม่แล้วซะ อากาศหนาวพี่น้อง สาวแหล่เลยปลูกไว้ในบ้านเนาะใบโหระพา พอมีแดดจักหน่อยก็ออกมาตากข้างนอก ตากแดด วันนี้จะเป็น หมก ใส่ เห็ดมันปูเหลืองเนาะพี่น้อง ใส่ฟอยล์หมกเอา เพราะไม่มีใบตอง แล้วก็ใส่หมูนำ นี่จะเป็นของบิดาเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่กินเห็ดนำเนาะ เฮาเดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งหน้าตาพี่น้องสามสิบนาทีแล้วสาวแหล่ หมก โอ้หอม หอมใบโหระพา หอมกลิ่นเห็ดด้วย หมกไปอีกจักหน่อยกันพี่น้อง ให้น้ำเขายุบจักหน่อยกันสุกแล้วจ้าเรามาเปิดเบิ่งหน้าตาว้าว โอ้ย สวยแก้วออกกัน อืม แต่แซ่บคักหอม ใส่แล้วขออนุญาตกินข้าวกันเด้อจ้ะ เฮ็ดหมกไปสองห่อเลยจ้ะ เพราะว่าเห็ดหมดก่อนเนาะทำได้สองห่อ